กำหนดลมหายใจมันก็หายใจเองอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ บางคนไปกำหนดว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโทมันเกิดการสลับกันเกิดการเคร่งเครียดก็ไปไม่ไม่ไม่ถึงไหนอีกดังนั้นลองสังเกตดูทุกคนตอนนี้ที่ฟังผมพูดมีใครหยุดหายใจไหมฮะ ถ้ามีรถพยาบาลเตรียมไว้ไหมฮะไม่ไม่มีฮะโรงพยาบาลใกล้สุดอยู่ข้างหน้านะฮะผมเห็นแล้วนะฮะทุกคนยังหายใจอยู่แต่ทุกคนไม่เคยสังเกตเลยว่าตัวเองหายใจยังไง คนโดยส่วนมากเรากินข้าวเราทำนู่นทำนี่มันจะหายใจเองโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างตอนที่นั่งฟังผมพูดเนี่ยหายใจเข้าออกไปตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวทำไมเราถึงไม่รู้ตัวเพราะมันเป็นระบบที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองดังนั้นเรื่องลมหายใจผมเลยตัดทิ้งผมเลยไม่ไม่สนใจว่ามันจะหายใจเข้าออกกี่ครั้งเพราะผมรู้วิธีสงบแล้วคือการเปรียบเปรียบเทียบความรู้สึก นะฮะแต่วิธีอื่นคือสงบโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ได้เหมือนกันนะฮะได้เหมือนกันถ้าทำถูกมันจะสงบแล้วมีสติแต่ของผมคือ สงบเปรียบเทียบความรู้สึกไปเลยลมหายใจไม่ต้องกำหนด หายใจแล้วแต่ร่างกายกำหนดเองต่อมาสมาธิ คิดว่าท่านั่งสำคัญไหมครับ มีใครคิดว่านั่งสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิตลอดมีไหมครับ ไม่ไม่ไม่มีใครเปลี่ยนการนั่งสมาธิเป็นนั่งยองๆยังไม่เคยเห็นนะฮะอาจจะเป็นโยคีนะฮะพวกนั้นนะฮะหรือใครนั่งสมาธิแบบพับเพียบมันก็อาจจะมี สิ่งที่ผมบอกว่านั่งสมาธิมันนั่งได้กี่แบบเพราะว่าสมาธิจริงๆแล้วเป็นเรื่องของจิตใจไม่ได้อยู่ที่ท่านั่งบางคนนั่งขัดสมาธิเราเข้าไปโอ้โหป้าคนนี้นั่งเก่งมากนั่งไม่ลุกไปไหนเลย ท่าทางมีสมาธิดีมากหารู้ไหมป้าเหน็บกิน มันลุกไม่ได้มันเลยนั่งอยู่อย่างนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ท่านั่งเนี่ยนั่งยังไงก็แล้วแต่ผมนั่งบนโซฟาเนี่ยนั่งสบายด้วยนะฮะผมเอาหลังพิง ผมนั่งหลับตาก็เป็นสมาธิแล้ว หรือบางคนนอนทำได้ไหมฮะ ได้แต่รู้ตัวอีกทีพรุ่งนี้เช้าแล้วนะฮะนอนทำมันสงบแล้วสติหายก็หลับไปเลยนะฮะไม่รู้เรื่องเหมือนกันดังนั้นท่านั่งสมาธินี้แล้วแต่แล้วแต่เราจะชอบท่าไหน นะครับ จะนั่งสมาธิแบบ clean and jerk ก็ได้นะฮะเหมือนยกน้ำหนักนะฮะแล้วแต่เลยอยู่ที่จิตนะฮะ ท่านั่งไม่เกี่ยวละต่อมาสมาธิ คิดว่า ต้องนุ่งชุดขาวนั่งสมาธิไหมครับ เสื้อผ้าก็ไม่เกี่ยวอีกนะฮะเพียงแต่ว่าถ้านุ่งชุดขาวมันอาจจะดูอุ่นใจขึ้นมาหน่อยเหมือนเราเหมือนเรา สะอาดหมดจดนะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะฮะใส่ชุดอะไรก็ได้มันอยู่ที่จิตทั้งนั้นนะฮะ ที่ผมแยกเป็นข้อๆเพราะอะไรผมจะบอกว่าท้ายสุดสมาธิอยู่ที่จิต ถ้านั่งไม่เกี่ยวลมหายใจไม่เกี่ยวเสื้อผ้าไม่เกี่ยวทรงผมทรงไหนก็นั่งได้นะฮะไม่ต้องไปดัดผมก่อนนั่งนะฮะบางคนดัดผมเหมือนจะไปงานราตรีเพื่อนั่งสมาธิก็มีนะฮะ ต่อมาสมาธินั่งที่ไหน ควรจะดี นั่งได้ทุกที่แต่ที่นั้น สิ่งแวดล้อมควรสงบ เพราะถ้าเราไปนั่งสมาธิในที่ที่ไม่สงบมันก็นั่งลำบาก ดังนั้นนั่งสมาธิจะนั่งในห้องพระก็ได้นั่งในห้องนอนก็ได้ นั่งที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะฮะอยู่ที่จิตอีกเหมือนกัน ต่อมาสมาธิคิดว่าต้องนั่งนานไหมครับ บางคนบอกนั่งสมาธิไม่ได้เพราะคิดว่าสมาธิมันต้องนั่งนานเป็นชั่วโมง คำว่านั่งนานกับคำว่านิ่งนาน ต่างกัน ลองสังเกตดูดีนะฮะ นั่ง กับนิ่ง ไอ้นานข้างหลังนี่มันเหมือนกัน นั่งกับนิ่งต่างกันยังไง มันต่างกันแค่ไม้หันอากาศกับสระอิ นะฮะแต่แต่ผลมันต่างกันมากๆเลยนั่งนานอาจจะไม่นิ่ง นิ่งนานไม่จำเป็นต้องนั่งนาน ลองสังเกตดูนะครับบางคนไปนั่งสมาธินั่งหลับตาเป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆไม่ลุกไปไหนเลยอันนี้คือเขานั่งนาน แต่ตลอดหนึ่งชั่วโมงที่นั่งหลับตาคิดไปแล้วห้าสิบกว่านาที นิ่งแค่สี่นาทีสุดท้าย เสียเวลาเปล่า กับอีกคนนึง นั่งแค่สองนาทีแต่ตลอดสองนาทีนิ่งตลอดอาจจะเกิดผลมากกว่าดังนั้นสมาธิไม่ได้อยู่ที่เวลา นะครับสมาธิอยู่ที่ว่าทำให้มันนิ่งให้ได้แค่นั้นเอง นะครับ ดังนั้นทวนอีกรอบนะฮะถ้านั่งไม่เกี่ยวลมหายใจไม่เกี่ยว นั่งนานไม่นานไม่เกี่ยวเสื้อผ้าไม่เกี่ยว ทุกอย่างอยู่ที่จิตเราเท่านั้นแต่ถ้าทำถูก ท้ายสุดคือสงบแล้วมีสติ ทำไมสมาธิถึงต้องมีสติเพราะสติจะเป็นเกราะคุ้มกันเรา บางคนนั่งสมาธิผิดวิธีสงบอย่างเดียวแต่ไม่มีสติเกิดผลเสียนะครับ เช่นบางคนที่นั่งสมาธิไปแล้วจิตหลุดออกจากร่างกาย นั่งนั่งอยู่จิตลอยไปบนเพดานบ้าง นั่งนั่งอยู่มีอย่างอื่นเข้ามาแทรกบ้าง วิญญาณเข้ามาแทรกบ้างก็มีนะฮะคนจิตอ่อน จิตอ่อนเนี่ยโดนแทรกง่ายเช่นบางคนนั่งนั่งอยู่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาแทรก แสดงอาการอย่างนู้นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันดังนั้น คนที่โดนอะไรต่างๆเข้ามาแทรก เขานั่งสมาธิเกือบถูกแล้วคือสงบแต่ไม่มีสติกำกับมันเลยเป็นผลเสียดังนั้นสมาธิถ้าจะให้ถูกต้องสงบแล้วมีสติ นะครับ ต่อมาเมื่อเรานั่งสมาธิได้แล้ว เราจะนำสมาธิไปใช้แก้กรรมยังไง นะครับ ลองเปิดดู หน้าสุดท้ายนะฮะ หน้าสุดท้ายของชีตนะครับจะมีเขียนว่าวิธีทำสมาธิแก้กรรมด้วยตนเองนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อแต่ละคนนะฮะลองเปิดดูนะครับ ตรงนี้นะครับวิธีสมาธิแก้กรรมด้วยตนเอง ผมจะเขียนไว้เป็นขั้นตอนให้ละเอียดขึ้นคือขั้นตอนแรกคือหนึ่ง สองและสามขั้นตอนแรกผมเขียนว่าก่อนที่จะกล่าวตามใบแก้กรรมทำจิตให้นิ่งก่อน ทำจิตให้นิ่งเพื่ออะไรเพราะว่าถ้าสมมติจิตเราไม่นิ่งเราอ่านไปใครได้ยินฮะ เราได้ยินแต่เจ้ากรรมนายเวรอาจจะไม่ได้ยิน นะครับเพราะว่าทำไมเจ้ากรรมนายเวรถึงไม่ได้ยินเพราะว่าสภาพมันต่างกันตอนนี้เนี่ยเรามีสองอย่างมีจิตกับมีร่างกายแต่เจ้ากรรมนายเวรหรือจิตวิญญาณที่เราจะสื่อด้วยเนี่ยเขาไม่มีร่างกายแล้วเราเลยมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ นะครับพอเรามองไม่เห็นเขาเราก็สื่อเขาไม่ได้เพราะสภาพมันต่างกันนะครับตอนนี้ มีใครมองเห็นผมไหมฮะ แสดงว่ายังอยู่ในสภาพเดียวกันนะฮะสภาพเดียวกันคือผมก็มีจิตผมก็มีร่างกายทุกคนก็มีจิตทุกคนก็มีร่างกายเลยได้ยินเสียงผมผมเลยเห็นทุกคนพยักหน้าทุกคนเลยเห็นผมขยับตามร่างกายแสดงว่าเรามีสิ่งที่เหมือนกันคือจิตกับมีร่างกายแต่ตอนนี้มีใครเห็นเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนมีไหมฮะ มีมีไหมครับ ไม่มีเพราะอะไรเพราะสภาพ เขาต่างกับเราเขามีแต่จิต เขาไม่มีร่างกายยากในการเห็นแต่การทำสมาธิทำไมมันถึงเป็นการแก้กรรมได้ มันคือการรวมจิตสงบเนี่ยคือการรวมจิตเมื่อเรารวมจิตได้แล้วนะฮะสิ่งที่เราจะอ่านต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นคำพูดที่ส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวร การแก้กรรมถ้าลองสังเกตดูดีๆนะฮะมันจะไม่เหมือนกับการแผ่เมตตา การแผ่เมตตา บางทีเราบอกเขาว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแต่เรายังไม่ปล่อยเขา คิดว่าเขาเป็นสุขไหมฮะ เขาก็อาจจะไม่เป็นสุข นะฮะ